ขยันจังเลยนะคะ อันนี้คือน้าหนวดหรือเปล่าคะน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ของแท้หรือของปลอมคะ
แท้ฮะ
แท้แน่นะ
แท้ครับผม
อุ้ยไม่ใช่หรอก ถ้าของแท้ต้องร้องเพลงเพราะ
เป็นสามัญชน คนจน
ดูต้องดูใกล้ๆนะคะ
ไม่มีนามบัตร ทำงานเงินเดือนจำกัด วุฒิใบ ประกาศม .3
โอ้ยของแท้ของแท้
แต่ทนอยู่ไหว ก็เพราะใจ
<laughs> ขอจับมือน้าหนวดโอ้ย
ได้รักคนงาม
ดีใจต้องรีบปัดนะคะ
สาธุ
<laughs>
โก
จับเสร็จต้องรีบปัดเลย
คนนะโกไม่ใช่บง
<laughs> โอ้ยมาทำอะไรคะนี่นะ
โอ้ยวันนี้กูทั้งวันเลย
เป็นอะไร
เมื่อคืนก็ ก่อนนอนก็3 ดอก
ค่ะ
ทีนี้พอตื่นเช้ามาตี 5อีก3 ดอก
ทำอะไรคะเป็นดอกดอก
จุดธูป
<laughs> ยุงกัด
ไหว้พระ
อ๋อ
สวดมนต์
นึกว่าจุดทุกข์ไล่ยุง
วันนี้เรามาขนดินกบ
ค่ะ
ขนดินเพื่อเอาไปลงใน
ใน
วงท่อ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 ้นี
วู ป้าโถเยอะแยะสุดลูกหูลูกตาเลย
้ ใช่ฮะ วันนี้ก็มาขนก็ใกล้แล้วแหละโกยังเหลืออยู่ประมาณอีก10 กว่าวง
ค่ะ
ก็ตั้งแต่เช้าวันนี้ฮะ
ทำผู้เดียวเลยนะคะนี่
ก็คือ ชวนคนบางคนมันไม่ทำ
<laughs> ทำอยู่
ทำอยู่ผมทำให้ดูนะคนบางคนที่เขาทำเขาทำไงนะ
ค่ะ ฮะ ไม่ต้องสาธิต
เลขาผมกบ แต่เช้ามันอยู่เงี้ยเนี่ย
<laughs> อีกแล้ว <laughs> ไม่ต้อง <laughs>
แล้วคุณคิดดูว่าผมก็เลยบอกว่าถ้าทำอย่างเงี้ยคือไม่ต้องทำหรอก
<laughs>
<laughs> เข้าเรื่องเข้าราวสิ
ค่ะ
วันนี้เราก็หลังจากที่เราหมักดินไว้นะโก
ค่ะ
ไม่ใช่หมักดินสิ หมักเกี่ยวกับ
ใบไม้
พวกใบไม้พวกเศษฟางเศษไม้ต่างๆนะ
แล้วก็ปุ๋ย
อยู่ข้างล่าง
คอกค่ะ
ใช่แล้วก็ปุ๋ยคอกด้วยนะฮะ ก็หมักไปได้ประมาณ2 อาทิตย์แล้ว
ค่ะ
นะครับหลังจากที่หมักลงไปรดน้ำแล้วก็ใส่จุลินทรีย์ EM ลงไปแล้วนะครับวันนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องเอาดินลงนะครับ
อา ค่ะ
ดินที่พี่ๆเห็นอยู่เนี่ยก็เป็น หน้าดินเขาเรียกว่าดินตอฟางกู
ค่ะ
เนี่ยดินตอฟางก็คือพื้นที่ตรงเนี้ยแต่ก่อนมันเป็นพื้นที่ที่ เรา
ทำนา
ทำนา
ค่ะ
นะพอเราทำนาเสร็จปุ๊บทีนี้ผมก็เอา เครื่องตัดหญ้านะมาตัดเอาฟางไป
ค่ะ ตัดเอาฟางเข้าไป
เอาฟางไปเอาไปไหนฟาง
เอาไปไหนคะ
เอาไปใส่ลงในนี้ไงครับ
อา เอามาเตรียมใส่ในนี้
ใช่ก็คือเราเตรียมฟางไว้ก่อนตัดเสร็จแล้วก็กวาดเก็บไว้หลังจากนั้นเราก็เอากิ่งไม้ใบไม้ใบก้ามปูกิ่งก้ามปูเนี่ยลงเสร็จแล้วเราก็
ค่ะ ค่ะ
เอาขี้วัวใส่โก
จึ๊บเอาใส่
ใส่ขี้วัวเสร็จแล้วเราก็กลบด้วยฟางโก
โอ้เป็นการทำปุ๋ยหมักไปในตัว
ทำในตัวเลย
หมักไปในท่อเลย
ใช่กลบด้วยฟางเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็ราดด้วยจุลินทรีย์โก
ค่ะ
แล้วก็หมักไว้
หมักประมาณ2 อาทิตย์3 อาทิตย์เนาะ
ประมาณ 2-3 อาทิตย์
ค่ะ
นะวันนี้เราก็เริ่มเอาดินลงจริงๆนะเราก็ไม่จำเป็นต้องหมักอะไรมากมายเพราะว่าที่เนี่ยเราก็จะปลูกตอก่อนเหมือนเดิม
ค่ะ
นะเราก็จะปลูกตอลงไปในวงท่อนี้
ก็คือจะทำเป็นสวนมะเดื่อฝรั่งกลางแจ้ง
ก็จะมีมะเดื่อฝรั่งแล้วก็มีพืชอื่นบ้างเล็กน้อยนะโกะมันก็เป็นการทดลองปลูกไปด้วยนะครับ
ค่ะ
นะแต่ที่สำคัญเนี่ยวันนี้ที่มาให้พี่ๆดูเนี่ยก็คือผมอยากให้เห็นตั้งแต่ จุดเริ่มต้น
ค่ะ
นะครับว่าจุดเริ่มต้นที่เราทำเนี่ยเราเริ่มทำจากแบบไหนเดี๋ยวพอมาดูวันหนึ่งปุ๊บเนี่ยเห็นมันเป็นต้นขึ้นมาแล้วทีเนี้ยเราจะได้มาเห็นว่า
ได้ย้อนมา
เราจะได้มาเห็นว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมีการเริ่มต้นยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวผมพาไปดูที่เราหมักไว้ก่อนโก
โอเค
เดี๋ยวเดินตามมานะครับ ปริง
อา
มาดู เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายข้างล่างไอ้โก นี่มันก็จะมี
อุ๊ยๆหนู
เฮ้ยหนูตกใจหมดโก้โอ้ย คนนี่ขวัญหายข
<laughs>
วัญอ่อนอยู่ด้วย
ค่ะ
นี่
<chuckles>
ก็จะมีพวกเห็นไหมใบก้ามป
ใบก้ามปูู
นะครับ ขี้วัว
ขี้วัว
ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นท่อนไม้เลยนะเนี่ยท่อนไม้กิ่งไม้นะครับ
ก็คือเป็นท่อนก้ามปูอะไรพวกนั้นเลยนะคะแล้วก็เป็น
ใช่ใช่ฮะ
ขี้วัวแล้วก็เป็นฟาง
ใช่ แล้วก็ราดด้วยน้ำจุลินทรีย์
ค่ะ
หนูไม่มีอะ
<laughs>
ตกใจเป็นคนขวัญอ่อนแล้วโกเดี๋ยวนี้
ค่ะขวัญเอ๊ยขวัญมาโอ้
โอ้ย
โอ้ๆๆ
วันก่อนเจอแมลงสาบแล้วโก
ค่ะ
จับกินเลยแต่ว่า
อ้าว กำลังหิวพอดีอะไรประมาณนั้น
หิวนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะพาพี่ๆมาดูว่าอ๋อเดี๋ยวพอหลังจากที่เราทำแบบนั้นเสร็จปุ๊บนะ
ค่ะ
เนี่ยเราก็เอาดินของเราเนี่ย
เอาดินมาใส่
มาใส่แล้วเห็นไหมเป็นดินตอฟางนี่โก
อืม
อันนี้แหละสุดยอดเลยเนี่ยผมบอกให้ดินตอฟางเนี่ย
ค่ะมันก็จะมีจุลินทรีย์อยู่ในตอฟางด้วย
ดิน ตอฟางใช่นะฮะมันจะย่อยสลายดีดินพวกเนี้ย
ค่ะ ดินร่วนซุยดีมากเลยนะ
ใช่ดินตรงเนี้ยดินตอฟางเนี่ยก็คือเป็นดินที่ หลังจากที่เราตัดฟางไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เราก็ให้รถ ไถเนี่ยช่วยกวาดเอาดินเนี่ยไปกอืงไว้เราจะได้ไม่ต้องซื้อดินอีกไงโก้
อ ม ค่ะ
ไอ้ดินก็ไม่ต้องซื้อเนี่ยเราก็ใช้ดินเนี่ยแต่ว่าทีนี้เราก็มาขนใส่ นะครับตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการขั้นตอนของการใส่ดินเดี๋ยววันไหนปลูกและน้าหนวดจะพามา
ค่ะ ค่ะ
ติดตามรับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ดูใส่ดินก่อนนะโกนะ
ค่ะ
ฮะเดี๋ยวยังเหลืออีกประมาณ10 กว่าวงท่อ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปทำให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเสร็จอะไรยังไงปลูกวันไหนยังไง ฝากพี่ๆติดตามด้วยก็แล้วกันนี่คือมะเดื่อฝรั่งปลูกในวงท่อกลางแจ้งและที่สำคัญเราปลูกในนาด้วย
อา ค่ะ อา
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันก็ฝากช่องพี่ๆด้วยนะช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลน
Garden Plant
ช่องพี่เอ ก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์
เกษตรอินทรี
ช่องพี่น้อย
ย์
น้อยทำสวน
ทำสวน
แล้วก็ช่องเกษตรกรชาวบ้าน
ใช
และเดี๋ยวเจอ่กับน้าหนวดใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ เป็นกำลังใจพวกเราหน่อยนะ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปริญญาตรีพี่คงตามน้องไม่ติด